สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังเพิ่งไปจ็อกกิ้งแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆทานกลับมานะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่นางฟ้าจะโทรไปเปิดไพ่ส่วนตัวให้ เอฟ ซี ที่โทรมา book ไว้สามทุ่มนะคะ นางฟ้ามี topic ฟินๆระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังฟังกันเรามาดูซิว่า skill เสน่หามนตราหรือว่าความน่ารัก สิ่งที่คุณผู้ฟังมีในตัวคุณผู้ฟังเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ยประทับใจสิ่งไหนในตัวคุณและเขาว่าจะ take action ยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร พลังงานนี้ให้สำหรับคนที่แบบว่ารู้จักกันแล้วนะคะ หรือบางทีก็อยู่ในชีวิตกันแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแนวแบบว่าอุ้ยไปคลั่งรักดาราเกาหลีอะไรเงี้ยไม่เอานะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะอ๋อเอาที่เป็นไปได้ค่ะมาค่ะ เขาคนนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยเขาประทับใจหลงเสน่ห์สิ่งใดในตัวคุณเรามาดูสิคะ ใช้พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ อ่านง่ายแล้วคุณผู้ฟังจะได้เรียนการอ่านไพ่ไปด้วยในตัว เพราะว่านางฟ้าอ่านให้ทีละใบแบบว่าชัดแจ้งแจ่มจริงเลยนะคะมาค่ะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เขาประทับใจสิ่งไหนในตัวคุณและเขาหลงเสน่ห์เรื่องใดเหรอคะเจ็ดไม้ คุณเป็นคนที่เก่งสตรอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าหรือว่าญาติพี่น้อง คุณเป็นคนที่ไม่เคยเรียกร้องความสุขจากใคร คุณเป็นคนที่อยากจะแบบว่าหาความสุขได้ด้วยตัวเอง บางทีการอยู่เงียบๆของคุณนิ่งๆของคุณนะคะ เขาอาจจะมองว่าหยิ่งมีอีโก้ไม่รับสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เขาเสนอให้ เขาชวนทำอะไรก็ไม่อยากทำ เขาประทับใจในการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีของคุณค่ะ ใครจะเข้ามาหาคุณมาหลอกคุณอย่าหวังเลย เซนส์และจิตวิญญาณของคุณนะคะ เก้าไม้ มันเก่งมันสตรองแล้วมันรู้มันมองขาดค่ะ เขาอยากถามว่าคุณอยู่ในโลกอันแสนโหดร้ายที่มีแต่การหลอกลวงไม่จริงใจนี่คุณผ่านมาได้อย่างไรนะคะ พลังงานของเก้าไม้คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิ่งที่เขาประทับใจเธอ เธอรู้ไหมบางครั้งเธอเก่งเกินไป เธอเป็นผู้หญิงแบบเก่งสตรองถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าโอ้เขาสู่หกยกนิ้วก้อยนิ้วโป้งให้เลยว่าแบบ รักมากๆเลยอ่ะ เธอเก่งอ่ะ เธอแบบไม่เคยทำนำพาความทุกข์ใจอะไรมาให้เขาเลยนะคะ เขาชอบในการสู้ต่ออุปสรรคที่ผ่านมาแล้วคุณฟันฝ่ามันไปได้และ passion ที่มันเข้ามาในแต่ละวันของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นไปด้วยอ่าเดี๋ยวคุณจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าคุณมีงานประจำคุณอาจจะไปทำอ่าธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือว่าทำงานอดิเรกหรือว่าอาจจะมาแบบเป็นยูทูบเบอร์เหมือนนางฟ้าอะไรเงี้ยนะ เขาประทับใจที่ไม่ว่าคุณทำอะไรอะความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าคุณเก่งสตรองมากๆนะคะ เขาอยากบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงคนอย่างคุณมาให้เขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องปกป้องแล้วก็จะต้องแบบว่าดูแลให้ดีนะคะเก้าไม้คุณเก่ง strong พยายามคุณมี passion ฝันของคุณนั้น มันเป็นอะไรที่เป็นไปได้แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่เพ้อเจ้อและไม่แบบว่าหลอกลวงใครเลย คุณจริงใจมากๆค่ะ ไปต่อค่ะดูซิสิ่งที่เขาประทับใจและหลงเสน่ห์คุณมากๆในตอนนี้คือ โอ้ดูสิ Devil Passion นะคะ มีทั้งกัน มีทั้งไฟ <coughs> มีทั้งมังกร สิ่งที่เขาประทับใจนะ <coughs> คุณหน้าเด็กอะ่ะ คุณดูแลตัวเองยังไง สวยไม่ส่าง หล่อไม่ส่าง ดูแลตัวเองดีมาก หุ่นยังดีอยู่เลย แทบจะหาเซลลูไลท์ไม่มีเลย อาหารการกินผิวพรรณของคุณ แม้กระทั่งเท้ากาเนี่ยยังไม่มีเลย ดูเพื่อนๆคุณสิแบบว่าแก่ล้ำไปแล้วอะ <coughs> เดินกับคุณนึกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่จริงๆแล้วเป็นเพื่อน บางคนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะยังสวยหล่อไม่เท่าคุณเลยสิ่งที่เขาประทับใจนะคะ แรงดึงดูดในการดูแลตัวเอง passion ที่มันมีจากคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเกินต้านมากๆเลยนะคะ เขาอยากยกนิ้วให้อีกแล้วนิ้วก้อย สุดยอดเลย คุณเนี่ยสุดยอดเลย เก่ง strong สวย เซ็กซี่ น่ารัก แล้วก็ <coughs> เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆ ตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะ คนอะไรไม่เคยไปหาหมอ ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย เป็นอะไรก็หายได้ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็แบบว่าไม่ดื้อด้วย คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบคล้ายๆว่าเป็นหมอ เป็นพยาบาลส่วนตัวให้เขาเลย เขาปรึกษาอะไร เขาก็มักจะได้พลังบวกดีๆนะคะ ทุกๆครั้งที่เขาคิดถึงคุณนะคะ ความน่ารักเซ็กซี่นุ่มนวล ความแบบว่าเอาอกเอาใจ แล้วก็ความเป็นแบบว่า passion ที่มันมีแรงดึงดูดต่อกันเนี่ย มันทำให้เขาอยากจะแบบว่าร่วงล้ำร่วงเกิน แล้วก็แบบว่าไปจนถึงจิตวิญญาณหัวใจร่างกายของคุณน่ะ พลังงานคือเสน่หามนตรานะคะ หรือสิ่งที่มันเป็นเกิดขึ้นออร่าในตัวตนของคุณเนี่ย มันทำให้เขาประทับใจว่าคุณเก่งไม่ปลอมไม่เฟกไม่ต้องพยายาม คนอะไรไม่แต่งหน้ายังสวยเลยขนาดหน้าสดคุณยังน่ารักหน้ายังสวยเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะดูซิเขาเนี่ยประทับใจสิ่งไหน เรื่องใดในตัวคุณคะเสน่ห์ของคุณดูสิ Eight of Pentacles เธอเก่ง เธอหาเงินเก่ง เธอบริหารชีวิตเก่ง เก่งไปหมดทุกสิ่งเลย คุณเป็นคนที่ใครมองจากภายนอกเข้ามาดูหยิ่งนะอยู่ดูไม่กล้าเข้าหาหรอกดูแบบไม่เท่าเทียมดูตัวเล็กตัวน้อย แต่เมื่อได้รู้จักได้พูดคุยแล้ว อุ๊ยคุณเป็นคนที่ friendly ใจดีนะ เขารู้สึกว่า อุ๊ย เขาโชคดีกว่าใครที่เข้าใกล้คุณได้มากที่สุด หนึ่งเหรียญใหญ่ Devil เก้าไม้ เขารู้สึกว่าความพยายามครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการรอคอยที่เขาค่อยกระดึบคืบคลานเข้ามาพิชิตหัวใจคุณให้คุณเปิดใจนะคะ คนคนนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ อยากจะมอบกับคุณ แต่ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาหลอกลวงไม่จริงใจเซนส์และจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนั้นจะเปิดทางให้คุณได้รู้ว่า คนในนี้เข้ามาในรูปแบบ อยากจะมีผลประโยชน์ อยากจะหลอกลวง อยากจะนู่นนี่นั่น <coughs> คุณก็จัดการเองได้เขาเหล่านั้นจะโดนดีดออกไปโดยที่แบบอยู่ๆก็เปิดโปงตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลยอะ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจแล้วเขาก็รักคุณมากๆ คือเหมือนแบบว่า ปัญหาของคุณเนี่ย คุณเก่งจนแบบบางทีเขาอยากรู้ว่าเธอมีอะไรให้เราช่วยเหลือ support เรื่องเงินเรื่องงานหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรเราถามได้นะ เราเปิดใจคุยกับเธอได้นะ แต่คุณน่ะไม่เคยที่จะเอาความ toxic ทุกข์ใจไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะหาวิธีนะชนกับมันปะทะกับมันแล้วคุณก็ผ่านไปได้คุณเยี่ยมยอดมากๆเลย นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก passion การดูแลตัวเองสวยไม่ส่างหน้าเด็ก ฟิตปังดึงดังหรือว่าพลังงานของความแบบว่านุ่มนวลนุ่มนิ่มอ่ะมีมารยาทของคุณวางตัวดีไม่ได้แบบอวดร่ำอวดรวยพูดจาพร่ำเพ้อเว่นเวอในโซเชียลเนี่ยคุณเป็นคนลึกลับน่าค้นหา นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจแล้วก็อยากเริ่มต้นอยากมีคุณคนเดียวอยากให้คุณจับมือ <coughs> อยู่กับเขาไปจนแก่จนเฒ่าได้ไหมจ๊ะ เขารักคุณมากนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกแล้วก็ประทับใจคุณมากๆ คุณสวยจริงๆ สวยจากข้างในคุณเป็นคนมีน้ำใจ ถ้าใครจริงใจนะ โอ้โห ถือว่าแบบ คุณเนี่ยเต็มที่เลย แต่ถ้าใครไม่จริงใจคุณก็ไม่ว่าไม่แบบไปโพสต์ไปโพธนาว่าเขานู่นนี่นั่นนะ คุณก็จะจัดการด้วยวิธีของคุณเองนะคะ และมันทำให้เขาค่อนข้างที่จะกลัวมากๆ กลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะ จัดตัดสินเขา กลัวว่าเขาจะดูแย่ในสายตาคุณนะคะ เขาเลยต้องวางตัวแล้วก็ถนอมหัวใจน้ำใจคุณให้มากๆนะคะ คุณเอาอยู่ทุกตรงเลยนะคะ ไปต่อนะคะ เสน่หามนตราน่ารักเนี่ย เขาประทับใจแล้วก็ชื่นชมสิ่งใดในตัวคุณ King of Swords คุณเป็นคนที่ไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะ คุณเป็นคนที่เวลาที่เขานะคะ มาพูดมาบอกอะไรคุณจะหาทางออกให้เขา แต่ว่าภายใต้ความหาทางออกคุณจะไม่ตีโพยตีพายร้องแร่แหกกระเชิง คุณจะแบบว่าใช้สติใช้สมาธิแล้วบอกเขาว่า ใจเย็นๆนะ ค่อยๆคิดนะ เห็นไหมก็เป็นแบบที่เตือนไว้นู่นนี่นั่น แต่คุณก็เหมือนแบบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอก คล้ายๆว่าต่อให้เขาโมโหโกรธยังไงแบบสมมติว่าเขาไปโกรธเพื่อนมาอะไรเงี้ย แล้วเขามาบอกคุณ คุณก็จะเหมือนแบบว่าโอเคไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะ ค่อยๆแก้ไขหรือว่า เออ ก็มองในมุมดีๆของเพื่อนที่มีแต่เราอันไหนไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งหรือว่าเราจะไม่คบอะไรก็ได้ เขาเลยรู้สึกใจร่มๆใจเย็นขึ้น คุณทำให้ใครบางคนที่ดีลกับคุณอยู่เนี่ย ใจเย็นใจร่มแล้วก็มีสติมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดลมเมถุนตุลกุมนะคะ ดินพฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานของคุณคนนี้หัวใจเขาแบบว่าเบ่งบานมาก การได้เริ่มต้นได้จีบได้ take action ได้อยู่กับคุณได้เล่าเรื่องราว วาดฝันอนาคตสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้เนี่ย คุณทำให้ใครสักคนหรือใครบางคนเนี่ยแบบ อยากจะเติบโต อยากจะก้าวผ่านความแย่ toxic หรือว่าปัญหาใดๆ เขารู้สึกว่าสู้อ่ะ คุณบอกให้เขาสู้ คุณบอกให้เขาแบบว่าเก่งสุดยอดเหมือนคุณ เขาเลยมองคุณเป็นไอดอลที่แบบคุณค่าแก่การคู่ควรที่จะแบบว่าเริ่มต้นสิ่งดีๆให้นะคะ นี่คือพลังงานของเขาประทับใจสิ่งไหนในตัวคุณทุกสิ่งทุกตรง ไม่ว่าจะเป็นลีลา <coughs> ท่าทางรอยยิ้มหรือว่าคำพูดการกระทำหรือว่าความงดงามจากหัวใจของคุณ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญไม่ได้แบบว่า ยึดมั่นถือมั่นในแบบว่า เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนี้หรอกแต่ว่าใจของคุณอะมันสงบมันสะอาดแล้วก็เหมือนแบบมีเซนส์ตื่นรู้ไม่โลภแล้วก็ไม่ได้แบบต้องการที่จะแบบอวดนั่นอวดนี่กับใคร เวลาที่คุยกับคุณเขาเลยรู้สึกว่าโอ้สบายใจที่สุดเลยนะคะ ไปต่อนะคะดูซิเขาประทับใจเสน่ห์เรื่องไหนเรื่องใดในตัวคุณคะคนคนนี้ค่ะโอ้ Seven of Cups คุณเป็นคนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากมาย มีคนเข้ามาจีบมากมาย แต่คุณน่ะเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าเปิดใจไม่ได้แบบให้ใครเข้าใกล้ได้ขนาดนั้น สิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณ คุณวางตัวดี คุณรู้ว่าใครควรจะอยู่ในโมเมนต์ไหนบริบทไหนในความสัมพันธ์ คุณไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบให้ความหวังหรือว่าแบบว่าเออเช็คเรตติ้งแบบอ่าคล้ายๆว่าแบบหว่านเสน่ห์ไม่ได้ใช่ขนาดนั้น เสน่ห์ในตัวคุณ มันเกิดจากการกระทำนะคะ และมันส่งให้คนรอบข้างเข้าหาคุณเอง นางฟ้าไม่รู้นะว่าคุณทำอาชีพอะไร คุณอาจจะเป็นคนมีแสงที่แบบใครต่อใครก็หมั่นไส้แบบแอบชมเพื่อนๆ คุณก็จะแบบยายสวยยายหล่อ แบบคนเนี้ยเหรอ โอ้เก่งนิสัยดี ใครก็อยากเข้าใกล้ แต่การวางตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้ใครต่อใครรู้สึกแบบตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็มองตัวเองแล้วว่าแบบดีพอไหมที่จะอยู่ในชีวิตคุณ ดีพอไหมที่จะปะทะกับเรื่องจริงที่มันจะเข้ามา ถ้าเขาไม่จริงใจมีความลับปิดบังซ่อนเร้น เข้ามาตั้งใจหลอกลวงอะไรคุณ เซนส์ของคุณมันจะบอกคุณเองแบบไม่เกินสามวันเจ็ดวันน่ะ จะมีเรื่องให้คุณได้รู้เองว่าคนเหล่านั้นเป็นเช่นไรนะคะ นี่คือพลังงานของสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณ คุณทำบุญด้วยอะไร เซนส์และจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณถึงได้เบิกทางให้คุณเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆ ถ้าใครไม่ดีอย่าหวังเลยว่าจะได้เดินขนาบแนบข้างคุณนะคะ และเขาก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีศีลเสมอคุณ เขาอยากจะกางร่มขับรถดูแล support offer คุณทำให้คุณมีความสุขนะคะ เขาอยากรวยอยากดูแลคุณได้ไม่อยากให้คุณลำบาก เขาอยากมี passion อยากมี moment แบบโรแมนติกทำให้คุณอยากอยู่ใกล้เขา เขาอยากเป็นคู่คิดคู่ชีวิตที่ดี เพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่คุณพูดออกมาหรือว่าการกระทำของคุณมันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นมีความสุขมากๆเลยนะคะ มังกรกันมกรามกรากุมภากรกฎานะคะ ตุลา นะคะ นี่คือพลังงานของคนมิถุนา คนที่แบบว่าประทับใจทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเลยนะคะ วันเสาร์ วันจันทร์ วันศุกร์ อังคาร พุธได้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิว่าเขาชื่นชมประทับใจหลงไหลในเสน่ห์ของคุณ ดูซิแล้วมันทำให้เขาแบบว่าใจฟูใจละลายแล้วก็แพ้ทางมากๆเลยนะ โอ้ การตัดสินใจคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่ว่าการที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณนั้นมันยากมากกว่านะคะ หลายครั้งที่เขาฟังแบบเรื่องราวในอดีตของคุณว่าเออคุณเคยอาจจะเคยหย่าร้างเลิกรากับใครมาแล้วคุณไม่หันกลับไปคุณพอแล้วคุณ strong คุณอยู่ได้คุณมี passion คุณเก่งคุณแบบเอาอยู่นะเขารู้สึกประทับใจว่าดีจังเลยอ่ะคุณจะไม่เอาเรื่องราวของแฟนเก่าคนเก่ามาวุ่นวายขายปลาช่อนมาแบบว่าอะไรให้เขารู้สึก toxic กวนใจเขาเองนั่นแหละที่แบบว่ายังมีแฟนเก่ามาวนเวียนคนเก่ามาวนเวียนเขาจะทำยังไงดีให้ความรู้สึกตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าปลอดภัยที่คบกับเขานะคะใครบางคนรู้สึกว่าเขาดีไม่พอหรอกบางครั้งอะบางทีก็กลัวว่าคุณจะไม่โอเคแต่ว่าเขามองแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชัดเจนเขาก็เลยต้องล้างพลังงานเก่าๆนะคะสิ่งที่เขาประทับใจชื่นชมหลงเสน่ห์คุณมากๆคุณเป็นคนที่จบแล้วจบเลยไม่มีมากักความสัมพันธ์ไม่มีมาแบบให้โอกาสคนนั้นคนนี้เรื่อยเปื่อยไปทั่ว คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครก็รักจริงนี่คือสิ่งที่เขาได้รู้และเขาก็รู้ว่าเขาเนี่ยจะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณเนี่ยตอบโจทย์ความรักความเสน่หาความรุ่มหลงความโหยหาที่เขามีและเขาอยากมี passion มีคุณและให้คุณเลือกเขาแค่คนเดียวค่ะใจเขานะอาจจะเข้าข้างตัวเองว่าแบบเราเลือกเธอแล้วเธอเลือกเราเลยได้ไหมเขาอยากรู้จริงๆว่าคุณเนี่ยมองเขาว่าแบบดีที่สุดหรือเปล่าแต่เขาอะมองว่าคุณเนี่ยดีที่สุดนะ Eight of Pentacles Number one หนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิว่าเขาประทับใจติดตราตรึงใจหลงเสน่ห์เรื่องใดในตัวคุณดูซิโอ้ดูสิเก้าถ้วย เธอแบบเป็นคนเก่งคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิกคุณอาจจะมีเลขเก้าเกิดวันที่เก้าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไวแต่ว่าก้าวอย่างมีคุณภาพ คุณเป็นคนที่เวลาที่เขาฟังแผนการใช้ชีวิตหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบรักษาเวลาตรงต่อเวลาคุณเป็นคนไม่ชอบคนโกหกหลายครั้งที่เขารู้สึกว่าการได้พูดคุยกับคุณเนี่ยมันเหมือนแบบมันเหมือนเขาแบบ เจออะไรมาเจอคนรอบข้างโกหกเมาท์มอยนินทานู่นนี่นั่น แต่มาเจอพลังงานของคุณแล้วมันเหมือนคุณทำให้เขารู้สึกอยากเป็น ลบสิ่งแย่ๆออกอะค่ะในแต่ละวันนี่คือพลังงานคือการคุยกับคุณเนี่ยคุณเป็นความสบายใจเป็นความสุขแล้วมันมีโมเมนต์ว่าแบบโอ้โหดีจังเลยคุณกับเขาอาจจะมีเลขสิบเก้าในความสัมพันธ์อาจจะเกิดปีหนึ่งเก้าหรือว่าอาจจะเกิดแบบว่าวันที่สิบเก้าได้นะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมตั้งแต่เราเจอใครมานะคนที่แบบว่าสตรองเก่งฉลาดแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็คนที่แบบว่าไม่นินทาไม่เมาท์มอยใครเนี่ยเธอคนแรกเลยนะขนาดบ้านเราคนในครอบครัวเรานินทาคนนั้นคนนี้แต่คุณเนี่ยไม่เอาเรื่องราว toxic มาให้เขาปวดหัวเลยอ่ะให้ตายเถอะต่อให้กระแสสังคมจะวิจารณ์ธุรกิจนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่พูดอ่ะคุณไม่ไม่ได้แบบสนใจมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราอยู่แล้วอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าไหนควรเข้าไปไหนควรออกมาไหนควรถอยห่างคุณเป็นคนที่ oh my god darling baby ฟ้าช่างส่งคุณเข้ามาเป็น น้ำทิพย์ชโลมหัวใจเป็นพลังบวกเป็นกำแพงที่ทำให้เขาต้องรู้ตัวตื่นตัวแล้วก็ตื่นตูมว่าแบบสิ่งไหนควรเข้าไปยุ่งข้องเกี่ยวหรือไม่นะคะคุณเป็นคนจิตใจดีก็ได้ก็อย่างที่บอกตามพลังงานไพ่ว่าคุณอาจจะเป็นคนสายบุญจิตใจดีที่ใครนะต้องศีลเสมอคุณต้องแบบว่าเข้าถึงคุณเท่านั้นนะคุณถึงจะเปิดใจคุยแล้วเขามองว่าการที่คุณคอยบอกเขาเตือนเขาแบบให้สิ่งดีๆแง่คิดดีๆกับเขาเนี่ยมันมากเหลือเกินมันมากเกินกว่าทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารที่เขาจะหาต่อไปคุณคือ เพชรนะคะคุณคือ ความรักคุณคือแบบสิ่งมีค่า number one เลยในหัวใจเขานี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะถ้าฉันจะต้องรวยนะด้วยการมีเธอเป็นที่ปรึกษาจับมือกันไปรวยไปด้วยกันฉันก็พร้อมแต่ถ้าฉันต้องรวยแล้วฉันน่ะไปอยู่กับคนที่เราโลภโลภมากไม่จริงใจมีแต่หวังหาผลประโยชน์เนี่ยฉันขอไม่เอาดีกว่าขออยู่กับเธอแบบมีกินพอกินพอใช้ดีกว่านี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณวันแรกที่คุณกับเขาคุยกันคุณอาจจะบอกว่าเออเราไม่ได้ต้องการแบบที่จะแบบว่ามั่งมีศรีสุดาอะไรมากมายนะขอแค่มีใครสักคนเป็นที่ปรึกษาอยู่กันไปมีความตะมุตะมิจับมือกันไปเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มี passion ใช้กฎแรงดึงดูดให้กันและเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องการเช่นนั้นนะคุณเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เข้าหาเขาถ้าหากว่าเขารวยกว่าคุณนะคะ คุณเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เข้าหาเขาด้วยเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารเงินทองอำนาจบารมีคุณเป็นคนที่ให้ความบริสุทธิ์ใจให้กำลังใจให้พลังบวกที่มันฮีลลิ่งหัวใจเขาแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า ขอบคุณอีกแล้ว ขอบคุณจักรวาลที่นำพาคุณมาให้เขานะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดปีม้า ปีงู ปีหนู ปีวัว ปีลิง ปีไก่นะคะ ปีเสือ แล้วก็ปีหมูได้นะคะ คุณกับเขาเป็นแรงผลักดันจากจักรวาลที่ส่งให้คนสองคนมาตื่นรู้ มาเปิดใจ มารับพลังบวก แล้วก็มาเป็น ยาใจ ฮีลลิ่งหัวใจให้กันและกัน คุณกับเขาถูกส่งมาให้ มี passion ด้านความแบบอยากกลับไปเป็น สิบสี่ อีกครั้ง มีความแบบนะอยาก skinship อยากดูแล อยากป้อนข้าวป้อนน้ำกางร่มขับรถ อยากจับมือเวลาที่แบบฝนตกรถติด ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ <coughs> moment เกี่ยวกับความรักแบบ puppy love อ่ะ มันเกิดขึ้นแค่กับคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ตรงปกตรงใจโดนใจทุกตรงอยู่หมัดเลยชอบทุกสิ่งเลยที่เป็นคุณ นะคะ การวางตัว การพูดจา การ healing หรือว่าทักษะจริตในการแบบว่าอยู่กับคนรอบข้างเนี่ย คุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกแบบว่า โอ้ ฉันจะหาใครที่แบบเลอค่างดงามอย่างเธอไม่มี ไม่มีหรอก จักรวาลส่งเธอมาให้ฉันแล้ว ฉันต้องรั้ง ต้องฉุด ต้องยื้อ ต้องตื้อ ต้องทำให้เธอรักฉันให้ได้นะคะ นี่คือความประทับใจ ความงดงามที่คุณส่งมอบให้เขา และเขาก็รับไว้แบบเต็มคาราเบลเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักครอบครัวนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าอะไรเงี้ย เขาเลยมองว่าถ้าหากว่าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาต้องดูแลคุณ คุณจะไม่เหนื่อยแล้วนะ และคุณคงดูแลเขาได้ดีมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะ ไปต่อค่ะ ขออีกหนึ่งใบ ดูสิ ราชัน ราชินีถือถ้วย เธอเลิศ เธอเก่ง เธอสวย เธอหน้าเด็ก เธอฉลาด เธออยู่เป็น เธองดงาม ไม่รู้จะอวยไปถึงไหนเนี่ยนะ พลังงานไพ่บอกว่าคุณเนี่ยงดงาม แต่เขาเนี่ยจะดีพอไหม ถ้าหากจะจะแบบสู้กับคุณต่อไป คุณแบบช่วยตอบเขาตรงๆได้ไหมว่าคุณจะทิ้งเขาไหม คุณจะปล่อยมือเขาไหม ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาแบบว่าไม่สบาย หาตังค์ไม่ได้นู่นนี่นั่น เขาหวังว่าคุณน่ะจะรักเขาในแบบที่เขาเป็นนะคะ คุณงดงาม เขาประทับใจบางทีนะคะ เวลาที่เขาขาดแคลนเรื่องเงินเรื่องอะไร คุณอาจจะเคยช่วยเหลือ support โอนให้โดยไม่แบบคิดอะไรมากมาย ให้โดยเสน่หาไม่มีข้อแม้ เขาอยากบอกว่าคุณงดงามมากๆเลยนะ คุณน่ะเป็นคนที่แบบฟ้าส่งมา เขาเลยบางทีรู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อย เขาจะดูแลคุณได้ไหม แต่เขาจะสู้แหละ เพราะเขาเลือกคุณแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาประทับใจในความรักที่คุณมอบให้เขา ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ ความแบบว่าขาวจากข้างใน เขาเลยจะทำเพื่อคุณบ้าง แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อคุณเสมอ สแตนบายรอคุณเสมอนะ จะไม่ไปไหนไปไกลจากเธอเลยนะจ๊ะคนดีนะคะ พลังงานวันนี้นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจชื่นชมหลงไหลในเสน่หาที่คุณมีนะคะ แฮปปี้มีความสุข บ๊ายบายนะคะ